สวัสดีครับ เจอกับอาจารย์วัชระหันชวะ
วันนี้พามาเที่ยวฟิวเจอร์พาร์ค
หรือ
ซีเปล
สเปล
สติกเกอร์เขาว่าลอกออก
ก็หลอกแล้ว มา นี่ไว้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ชาบูเนาะ อันหนึ่ง
ปิ้งย่าง เกาหลี ปิ้งย่างเกาหลี ก็นั่นว่า อหย่าง
เป็น
ฮงแดบอกเรียกว่า
เออ
เดี๋ยวเราไปกินกี้เห็ด
<laughs> เอาไปเลยตรงนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พากันมาย่างห่างเด้อครับพากันมากินข้าวสวย กินข้าวสวยครับอยู่ร้านอาหารเกาหลีปิ้งย่างชื่อว่าฮงแดครับ สิพามากินกีเห็ดแซ่บแซ่บเคยมากินแล้วเทื่อนึงบาดนี้มื้อนี้ก็เลยสิพาหมู่มาลองชิมเบิ่งครับ แซ่บบ่แซ่บจังไดเดี๋ยวสิให้หมู่เป็นคน รีวิวเด้อครับว่าแนวกินมีหยังแหน่ ไปครับเอาไปเบิ่งทางในมาเบิ่งเมนูซะก่อนมาเบิ่งเมนูซะก่อน เมนูก็มีหลายราคาด้วยครับ มีตั้งแต่ราคา799 599 399 299ครับ799ก็สิมีพวกเนื้อเนาะ มีกุ้ง มีหอย599ก็จะเป็นพวกหมู399ก็เป็นหมูคือกัน แต่ว่าตัวเลือกก็สิน้อยกว่าจักหน่อย ปกติเฮามาเฮากินหยังคือตะกี้เฮามา อ๋อ Cash net Premium BUGBER per person
มีพิซซ่าด้วย399แหละมีพิซซ่าด้วย มีนี่ด้วย
เอา ถ้าเป็นเงินสด 470 ถ้าเป็น credit card 505 บาท แล้วอันนี้นี่ยังคือ 399 หมายความว่าไง
สามมื้อก่อนน้ำนมแบบ ใช่ไหม ก่อนแล้วตกคนเท่าไหร่
บรรยากาศในร้านก็เนาะ อ๋อมีท่อดูดอากาศ ด้านในจะเป็นเตาครับด้านในจะเป็นเตา
มีใครมาบ้าง 5 6 7 คน อยู่ร้านเกาหลี เดี๋ยวนะแล้ว7 คน4 3 4 5 6
กระป๋องก็นะอลูมิเนียม เพื่อนยังเกาะ
สังกะสี
สังกะสี
สังกะสีเพราะอย่างดี นี่
ตะเกียบ ตะเกียบกระสัง
ตะเกียบ รุ่นแบนๆครับเพื่อความกินง่าย
จะกินได้บละคอย ฮะคือแต่ตะเกียบไม่ ไอ้
อันนี้เขาเอิ้น แนวดูดควันครับนี่เห็นบ่มีงวงมีงวง้
โอ บัดใด
หุดขึ้นหุดลง
ปาด ว้าว
เขาเอิ้นว่าง่วง
เออ
<laughs> เอิ้นว่าง่วงนะครับอันนี้ง่วงเอาไปจะดูดควัน
อ๋อข้างล่างนี่มันจะเป็นหมอเนาะ
ลักษณะคล้ายๆหำงัว
เออ โอ้ต้องเซ็นเซอร์ด้วยนี่ <laughs>
เขาเอาบินให้เพิ่นไปลอง
หมูก็เอิญกิมจิ อันเมื่อก็เป็นว่างก็จะสมพักแท้
สมพัก
อ๋อสมพักเกาหลีซะบ่
สมพักรสชาติที่กันเลย
โอ้บาไดเนาะ เอาแล้วบัดนี้เพิ่นย่างแล้ว
อ้าวลงมือแล้วครับดาด
เออ
เอาลงดาดแล้ว
ดาด
เสียนลงดาดแล้ว
ไม่ได้ตะเกียบลูก เฮ้ยมันต้อง ทริปเกาหลีแล้วเนี่ย จะไปเกาหลีเหรอ เก็บตังค์เลย ไม่เอาไปญี่ปุ่น เบิร์ดเก็บตังค์ไปเกาหลีทำหน้ากันนะ เออไปทำหน้ากัน ไปกับกุ๊บกิ๊บ กุ๊บกิ๊บปะกุ๊บกิ๊บอะ เออไปเกาหลีก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะไปทำหน้า หาหมอกัน ไม่เก็บของไป
เป็นเมนูที่ อาจารย์แกแนะนำว่า อร่อยที่สุด คือ เห็ดย่าง
ย่างก่อนยังไม่ใช่ย่าง
เห็ดย่าง
เขาจะกินหมูกรอบไหม เผ็ด เขาจะกินหมูกรอบมันจะเผ็ด
อ่ะมาแล้ว ต้องเรียกเจ้าที่มาจูนเตานิดนึง ร้อนช้า
ไม่ร้อนเลย
มันบดจวด
เออมาแล้ว เลยก่อนนี่ไง อะไรอะลูก
ระวังปัก
โอ้
ก็จะ ดาดให้มันสุกเนาะผ่ามันสุก นี่เด้อ พบดาดแล้วก็ เพิ่นสิมี กรรไกร ก็หั่นเอา
ได้ด้วยเหรอ โอ้
หนีบกันหนีบยากมันบ่ค่อยถนัด เอาน้ำจิ้มสักอันนึงอ่ะเลือกเอาสักอันจิ้มอันใด มาดูนะดาว หั่นหมู
ล็อกเลยถ้ากินใช่ไหม เอาดินสอไปเพิ่ม
แนวจิ้มก็หลายหลายจักสิจิ้มหยัง จิ้มหยังก่อน
อันนี้มันมาพร้อมกัน อันเนี้ยจิ้มอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่อันเนี้ยเราชอบมันอะไรนะ
ไปก่อน มา จิ้มมาได้ล่ะ หนึ่ง จิ้มอันหนึ่งจิ้มอันสองจิ้มอันสาม
อันนี้
โอ้ จิ้มอันนี้มาแล้วเนี่ย
มาพร้อมกันไม่ใช่กับหมู
อืม
อร่อยไหม ต้องจิ้มอันไหนอะ นั่นแหละ แล้วเนี่ย เหมือนไอ้นี่เลย
เกี๊ยวปะ
เออเหมือนที่ขายสลัดอะนะ เออเออ
โอ้ย ห่อนจ้าห่อนห่อนอีหลี
ลวกปาก
ลวก
ก็กินอร่อยนะ ซอสอย่างนี้น่าจะอร่อย แต่ยังไม่ได้ที่ ได้ อ้าวเป็นสีมาแล้ว
อิ่ม หาอะไรทำต่อ